สวัสดีครับ วันนี้มา unbox ต้นไม้กันนะครับ ต้องบอกว่าต้นนี้ที่ผมซื้อมานะฮะ เป็นต้นไม้นอกกระแส แล้วก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่หาลายด่างสวยๆเนี่ยได้ยากนะฮะ ไม่ค่อยจะมีคนปล่อยกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือต้นอะไรนะครับ แทนแทนแทนต้นนี้ก็คือต้น Philodendron บ๊อบซีนะครับ หรือว่าในชื่อไทยเนี่ยคนจะเรียกกันว่า Philodendron หางหงส์นะครับ ต้นที่ได้มานะฮะยังถือว่าเป็นต้นเลเวล1อยู่นะครับ หลายท่านคงนึกไม่ออกว่าตอนโตเนี่ยฟอร์มมันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับเราขึ้นภาพให้ดูเลยนะฮะ โดยส่วนตัวผมชอบต้นไม้ที่มีฟอร์มใหญ่ๆนะครับกลับมาที่ต้นไม้ของเรากันนะครับ นี่คือใบใหม่ที่เพิ่งงอกออกมานะฮะ ลายกระจายสวยมากเลยนะครับ ที่ได้มาเนี่ยผมคิดว่าเป็นไม้ตอนนะฮะ เพราะว่าเห็นตุ่มตาที่พร้อมจะงอกออกมาเป็นยอดใหม่1ตานะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ เวลาซื้อต้นไม้เข้ามาใหม่เนี่ย ผมก็จะเอาเขาออกจากกระถาง เพื่อตรวจเช็คระบบรากนะครับ ว่าต้นไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยรากสมบูรณ์ดีไหมหรือว่ารากมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราก็จะเอาวัสดุเก่าเนี่ยออกให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยการเอาส่วนของรากเนี่ยไปล้างน้ำนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นว่ารากที่แท้จริงที่ติดมากับลำต้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จากที่ดูแล้วนะครับก็จะมีรากอยู่2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยโอเคเลยนะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยรากเน่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดมันทิ้งไปนะครับ เหลือแต่ส่วนที่มันดีๆเอาไว้นะครับ หลังจากนี้นะฮะเราจะเอาเขาไปแช่ในน้ำที่ผสมน้ำยาเร่งรากและยาฆ่าเชื้อราเอาไว้นะครับ แช่ไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะฮะ ระหว่างรออย่างใจเย็นนะฮะ เราไปเตรียมในส่วนของวัสดุปลูกกันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปลุยกันต่อนะครับ ขอแวะขายของสักครู่นะฮะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาไฟปลูกต้นไม้อยู่นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวจบๆนะครับ ของทางค่าย Spider Farmer รุ่น SF 2000 นะครับ Full Spectrum 200 วัตต์ LED สิทธิพิเศษนะครับสำหรับท่านผู้ชมช่องพันใบฟาร์ม กดซื้อตามลิงก์ใต้คลิปนี้นะฮะ ใส่โค้ด Spider พันใบ ลดไปเลย 8% นะครับ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากไม่ยุ่งยากนะครับ อันดับแรกเลยคือ peat moss นะฮะ ส่วนสีขาวนี่ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ เพอร์ไลท์นั่นเองนะฮะ ส่วนด้านบนจะเป็นมะพร้าวสับไซส์เล็กนะครับ และอันดับสุดท้ายก็คือหินภูเขาไฟนะฮะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นไซส์อะไรขอโทษทีนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ไซส์เล็กนะฮะ น่าจะไซส์กลางๆหน่อยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือคลุกทุกอย่างให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็ใส่ภูเขาไฟเนี่ยลงไปสักนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็คลุกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมไม่ใส่ไปตั้งแต่แรกนะฮะ โอเคครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของวัสดุปลูก พอจะเอาลงกระถางนะฮะ ก็เจอปัญหาใหม่เลย คือตรงข้อเนี่ยด้านบนเห็นไหมครับ มันเน่านะครับ คราวนี้ผมก็เลยคว้านในส่วนที่มันเน่าเนี่ยออกไปนะครับ ให้ได้เยอะที่สุด ให้เห็นเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาปูนแดงเนี่ยมาทาในส่วนของรูนี้ที่เราคว้านไปนะครับ เนี่ยทาปูนแดงไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งให้แห้งก่อนที่จะเอาลงกระถางปลูกนะครับ เหมือนเดิมฮะ ระหว่างรอเราก็มาเตรียมกระถางกันนะครับ ผมเลือกใช้เป็นแก้วใสนะฮะ แล้วก็เจาะรูใส่หินภูเขาไฟรองก้นกระถางนะครับ ใส่วัสดุปลูกที่เหลือลงไปประมาณครึ่งกระถางนะครับ และค่อยเอาต้นไม้ใส่ตามเข้าไปนะฮะ เรียบร้อยฮะ หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาเขาไปอบนะครับ และเดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูกันอีกครั้งนะฮะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe ช่องพันใบฟาร์มนะครับ และสามารถติดตามเราได้ในทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube นะฮะ หรือท่านใดนะครับที่สนใจต้นไม้ชนิดไหนนะฮะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ